สวัสดีค่ะ EP แรกในวันนี้หมายมินจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับข้อมูลพื้นฐานของ WOR X ค่ะ ปุ่มแรกเลยนะคะ คือปุ่มสีแดง ปุ่มสีแดงจะใช้สำหรับเปิดหรือปิดเครื่องโดยการกดค้างไว้ค่ะ นอกจากนี้ปุ่มสีแดงยังสามารถเป็นปุ่มกดกลับหรือกดวางสายได้ด้วย
MKT1 Login Success Group Marketing.
วิธีการเข้าสู่เมนูง่ายๆเลยค่ะ แค่กดที่ปุ่มสีเขียวนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเลือกเนี่ย กดตรงตัววงกลมสีขาวได้เลย ถ้าหากเราจะย้อนกลับกดตัวสีแดงได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ฟังก์ชันด้านข้างก็จะมีทั้งปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นตัวบวกตัวลบ แล้วก็ปุ่มสีส้มเรียกว่าปุ่ม PTT ค่ะ ไว้ใช้เวลาพูด ถ้าเราจะเลือกอะไรให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้โดยการกดปุ่มบวกลบด้านข้างได้เลยค่ะ ส่วนปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปิดเสียงหรือปิดเสียงโดยการกด 1 ครั้งค่ะ กด 1 ครั้งเพื่อปิดเสียง และกดอีก 1 ครั้งเพื่อเปิดเสียงค่ะ ส่วนปุ่มด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ชาร์จ Type C นั่นเอง